ในปัจจุบันเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ดาวอังคารได้กลายเป็นดาวเคราะห์ที่นานาชาติต่างให้ความสนใจในการส่งยานอวกาศไปเยี่ยมเยือนเป็นอย่างมาก เพื่อศึกษาเรื่องราวในอดีตของดาวเคราะห์แดงดวงนี้ อย่างเช่นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สหรัฐอเมริกาและจีนก็ต่างได้ส่งโรเวอร์ไปโลดแล่นบนพื้นผิวของดาวอังคาร และส่งข้อมูลภาพถ่ายจำนวนมาก กลับมายังโลกให้นักวิทยาศาสตร์ได้วิเคราะห์ และเมื่อเราทะยานขึ้นไปเหนือพื้นผิวของดาวอังคารราว หกพัน กิโลเมตร เราก็จะได้พบกับดวงจันทร์ดวงแรกของดาวอังคารที่มีชื่อว่าโฟโบส ซึ่งไม่เคยมีประเทศไหนได้ส่งยานอวกาศไปสำรวจมันมาก่อน การศึกษาดวงจันทร์ดวงนี้อาจช่วยเปิดเผยเรื่องราวในอดีตของดาวอังคารได้ ทำให้ดวงจันทร์โฟโบสได้กลายเป็นเป้าหมายสำคัญในการสำรวจดาวอังคารในอนาคตของมนุษย์ โดยประเทศที่เข้ามานำโครงการนี้ก็ไม่ใช่ผู้นำทางด้านเทคโนโลยีอวกาศอย่างสหรัฐแต่อย่างใด แต่กลับเป็นประเทศแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันออกสุดของทวีปเอเชียที่มีชื่อว่าญี่ปุ่น
Main engine start。
Main engine ignition. ゼロ。
Lift off。
Lift off!
JAXA หรือองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น ได้ประกาศแผนการส่งยานอวกาศไปสำรวจดวงจันทร์โฟโบสของดาวอังคาร และเก็บตัวอย่างกลับมายังโลก ในโครงการที่มีชื่อว่า Mars Moon Exploration หรือ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งจะถือว่าเป็นโครงการที่สองที่มนุษย์จะส่งยานอวกาศไปลงจอดบนดวงจันทร์ดวงอื่น รองลงมาจากดวงจันทร์ไททันของดาวเสาร์ แต่ก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดกับตัวยาน เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เราก็ต้องรู้จักกับดวงจันทร์ของดาวอังคารเสียก่อน ดาวอังคารนั้นแท้จริงแล้วมีดวงจันทร์อยู่ด้วยกันทั้งหมดสองดวงที่มีชื่อว่าโฟโบสและเดโมส โดยที่โฟโบสเป็นดวงจันทร์ที่อยู่ใกล้ดาวอังคารที่สุด และมีขนาดใหญ่เพียง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ส่วนเดโมสเป็นดวงจันทร์ที่โคจรอยู่ไกลกว่า และมีขนาดอยู่ที่ สิบสอง กิโลเมตร ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าดวงจันทร์ทั้งสองต่างมีมวลที่น้อยเกินไปจนไม่สามารถคงรูปร่างให้เป็นทรงกลมได้ ทำให้อดีตนักดาราศาสตร์ส่วนใหญ่เชื่อว่าความโน้มถ่วงของดาวอังคารในอดีต อาจเข้าไปรบกวนบริเวณแถบดาวเคราะห์น้อย ที่ตั้งอยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส และได้ดึงดูดดาวเคราะห์น้อยให้เข้ามาโคจรรอบดาวอังคาร จนกลายเป็นดวงจันทร์โฟโบสและเดโมสที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่ทว่าเส้นทางการโคจรของดวงจันทร์ทั้งสองนั้น กลับมีวงโคจรเกือบจะเป็นวงกลมสมบูรณ์คล้ายกับดวงจันทร์ของโลก ทั้งที่ถ้าเป็นดาวเคราะห์น้อยที่ถูกดึงดูดมา วงโคจรก็จะมีความเยื้องศูนย์มากกว่าปกติหรือเป็นวงรี จึงมีความเป็นไปได้เช่นกันที่ดวงจันทร์ทั้งสอง อาจเกิดจากเศษซากที่หลงเหลือจากการชนครั้งใหญ่บนดาวอังคารในอดีต การศึกษาดวงจันทร์ของดาวอังคารจึงอาจช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจประวัติศาสตร์ของดาวอังคาร และวิวัฒนาการของดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะของเรามากขึ้น จึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจที่ทาง JAXA ได้เข้ามาเป็นผู้นำโครงการนี้ โดยมีความร่วมมือจากชาติต่างๆ อย่างฝรั่งเศสและสหรัฐอเมริกา มาช่วยออกแบบตัวยานอวกาศ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ ที่จะประกอบไปด้วย สาม ส่วนหลักๆด้วยกัน ได้แก่ ส่วนระบบขับเคลื่อน ส่วนยานสำรวจ และส่วนยานลงเก็บตัวอย่าง เมื่อยาน เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เดินทางไปถึงดาวอังคาร ไอพ่นของระบบขับเคลื่อนก็จะจุดชนวนขึ้นเพื่อชะลอความเร็วลง ก่อนที่จะแยกตัวออกจากสองส่วนที่เหลือ เพื่อลดระดับลงจอดบนดวงจันทร์โฟโบส แล้วเริ่มขั้นตอนการคว้านพื้นผิวและอัดลมเพื่อเก็บตัวอย่างหินปริมาณ สิบ กรัม หลังจากนั้นตัวยานก็จะทะยานออกจากโฟโบส แล้วแยกส่วนตัวยานสำรวจออกไป พร้อมเริ่มขั้นตอนการส่งตัวอย่างหินกลับสู่โลก อีกทั้งทาง JAXA ก็ยังได้ให้ความร่วมมือกับ เอ็น เอช เค บริษัทกระจายเสียงและแพร่ภาพแห่งญี่ปุ่น ในการพัฒนากล้อง Super High Vision Camera ในการนำระบบการถ่ายภาพแบบ โฟร์ เค และ แปด เค มาติดตั้งบนยานอวกาศเป็นครั้งแรก เพื่อทำแผนที่ดวงจันทร์ทั้งสองของดาวอังคารอย่างละเอียด และทางองค์การอวกาศฝรั่งเศสที่เป็นผู้ร่วมโครงการกับ JAXA ก็ยังได้ตั้งใจพัฒนาโรเวอร์ขนาดเล็กไปลงจอดบนดวงจันทร์โฟโบส โดยได้รับความช่วยเหลือทางวิศวกรรมมาจากเยอรมนีอีกทีหนึ่ง โครงการ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ จึงนับได้ว่าเป็นความพยายามในการสำรวจดาวอังคารครั้งที่สองที่นำทีมโดยประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่ประสบความล้มเหลวในโครงการโนโซมิ ที่ได้ส่งยานไปโคจรรอบดาวอังคารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เนื่องจากปัญหาการปรับวิถีโคจรเข้าสู่ดาวอังคาร ซึ่งในรอบนี้ทางองค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่น มีความมั่นใจว่าจะไม่ประสบความล้มเหลวเหมือนกับโครงการโนโซมิเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนหน้า เนื่องจากญี่ปุ่นได้ประสบความสำเร็จในการเก็บตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยมาแล้วในภารกิจฮายาบุสะหนึ่ง แถมยังส่งหุ่นยนต์ลงไปถ่ายรูปบนพื้นผิวของดาวเคราะห์น้อย ส่งกลับมาในภารกิจฮายาบุสะสองอีกด้วย ทำให้ญี่ปุ่นกลายเป็นชาติเดียวบนโลกที่มีเทคโนโลยีการลงจอดบนดาวเคราะห์น้อย ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายกับดวงจันทร์โฟโบสของดาวอังคาร โดยที่ทาง JAXA ได้มีแผนการปล่อยตัวยาน เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยจรวด เอช ทรี ของบริษัท Mitsubishi Heavy Industries ที่ศูนย์อวกาศทาเนกาชิมะ จังหวัดคาโกชิมะ ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงแม้ว่าในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เศรษฐกิจของประเทศญี่ปุ่นจะไม่ได้คึกคักเหมือนกับในช่วงยุค แปดสิบ แล้ว แถมยังต้องเจอกับภัยธรรมชาติมากมายอยู่เป็นประจำในแต่ละปี แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ประเทศญี่ปุ่น ลดความสำคัญของการพัฒนาทางด้านอวกาศลงไปแต่อย่างใด ตั้งแต่การให้ความร่วมมือในการก่อสร้างสถานีอวกาศนานาชาติ จนไปถึงการเข้าร่วมโครงการอาร์เทมิส ที่จะช่วยนาซาในการออกแบบรถยนต์ขับเคลื่อนบนดวงจันทร์ และโครงการ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เอง ที่ญี่ปุ่นมีความพยายามที่จะร่วมศึกษาดาวเคราะห์แดงไปพร้อมกับนานาประเทศ เรียกได้ว่าญี่ปุ่นเองก็เป็นอีกหนึ่งประเทศในเอเชียที่น่าจับตามองในยุคแห่งการแข่งขันทางอวกาศครั้งใหม่ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้